ครับอยู่กับโตเต้นดัมซิ่งครับโอ้โหเรียบร้อยครับเจ้าน้องใหม่ <laughs> ตอนนี้ย้ายบ่อใหม่มาแล้วครับ เจ้าน้องใหม่เรียบร้อยเลยมิดล้อ อ้าว ทำอะไรครับ <laughs> โอ้โห ทำอะไรครับเนี่ย เออ
เอาเที่ยวแรกฮึบเลย กูน่ะเคส
อู้
กูเคสมาเลยเคสมาเน่ ไอ้เคส
ปอน สุดจัดประหลัดบอก อู้ ล้อหายเลย <laughs> ว้ายับ น่าจะไม่ขึ้นหรอก ต้องขุดดินออกก่อน โกยดินจะออกจากหลังรถก่อนครับ
อาจารย์ก็ยังก็เฮ้ยกูจะไล่ไปก็เฮ้ย ไอ้ก็คัดไอ้ก็ด้วยพดกันอ่ะซอยเออ เดี๋ยวไปไปจับล้อหมุนด้วยจับล้อหมุน
<laughs>
ล้อลอยเลยไหม
โอ้ มันบึ๊บไปเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ มันวอบไปเลยเนาะ
ปุ๊บทีเดียวเลยเหรอ
เสียใจบ้านเจี๊ยบกับซีโม เจ๊ สมมุติ
ทำคนละสามรอบแล้วไปจมมา ไม่แรง ใจเคสงอน ใจเคส
อ่ะไฟตู้อยู่หน้าบ้านอยู่ข้างนอกข้างนู้นสปีมาเลย
พี่ทำหน้าเคส
ไฟกูโอ้
เคเคเคสแต่หัวดัว
เอ๊ะลำยองอ่ะ
เสียใจได้กี่เที่ยวแล้ว
สอง
มันโทษปรับโทษโอ้ยนั่นเต้นเลย
นะเตือนมึงลงโคลนี่
เฮียบอก ไม่ได้แล้วตอนนี้
เขาไถเมื่อวาน
นี่ครับ ย้ายบอใหม่ครับ <laughs> ยกดำเลย โอ้โหเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยู่กับทีมงานป่านวมนะครับวันนี้ โอ้ แต่ต้องทำ ต้องโกยดินออกก่อนครับ โกยให้ให้ฝาท้ายเปิดเลย ต้องโกยโกยให้ฝาท้ายเปิดออกมาก่อนแล้วครับ ถึงจะเอาดินออกหมดนะ หนูเฮ้ยนั่นแหละ โอ้ยโคตรจะใส่ ปานวมขับเองครับ <laughs> โอ้ดันเลยบ่ เบี้ยวไหมน่ะเพราะว่าเบี้ยวนะ ถ้าดันเลยอ่ะมีสิทธิ์เบี้ยวครับ
เอาเล่นตัดเลย
มาต้อง ไป เออ <laughs> อ๋อ ไม่จ่ายเตรนะนะ
แม่พูดจะนอนเลย
นี่นี่ถอยถอยถอยมาเทตรงนี้นี่
ตัวที่ดารถไปเลยคุณใจนะรถยนต์นี่คอยที่ดา ใช่ใช่ใช่ไปแล้วเนี่ยครับเลย ตัวที่ดาเลยจะยอดนี่มาดาทุก
วางเบาๆ ขุดใส่คืนเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาดินดินเนี่ยไปปูแทนนะ เพราะว่าน่าจะเจองานหยาบครับเรานึกว่างานหมูนะขุดไปเจอดินสมอง
เฮ้ยจะเอา
อ๋อทำไม ลึกไหมกว่าลึกไหมเจอดินสมองอ่ะ เนี่ยคุณลึกไหม
มันไม่ไม่ดินสมองเนี่ยดินแข็งเดี๋ยวมันเป็นน้ำ
อ๋อ
เป็นดินดานดิ แค่สองเมตรเป็นเป็นกระตึกนะ
อ๋อสอง
พอดอย่างนู้นตุ๊กตาบาน
สองเมตรบนเป็นน้ำ แต่ว่าลงไปข้างล่างเป็นดานนะครับ ไออีกคันหนึ่งไปไหนครับลุงใหญ่
อะไร
แมคโครอ่ะ
พูดจอดซ่อม เปลี่ยนชุดหัวใจ
อ๋อ
ก็อยู่ได้นาน
ไปเนี่ยก้อยเนี่ยก้อยเนี่ย
จะดู
เอ๊ะรถสนามเจียง
อยู่ไหม ดินนี่
จอดนี่จอยดาดอีก
โย แต่เต็มบ้านนานเลยตอนเป็นลูกบ้านสนามปีนึง
ไปของไงนั่นไป
ของเพื่อนผมอ่ะ
เออมันเอาอีกกันหลายเที่ยวอยู่
สิบห้า
มาสิ
สิบห้ายี่สิบประมาณนั้นแหละ
เอาไปดูก่อนก็ได้เอ๊ะตรงนี้มีห้าเที่ยวแต่มันมีสิบเที่ยวกับห้าเที่ยว ยังไม่ได้ไปดูที่ด้วย
ไอ้ไอ้แล้วไอ้ตรงของลุงใหญ่ครับร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
เอายังไม่โทรมาเลย
อ๋อ
มาโทรมาก่อน
ตอนนี้ก็ไปเพื่อนเองนั่นเลย
ครับ
ที่กูอยู่วันนี้มีรถ
โอ้ ดูครับโอ้โหดูข้างล่างว่ะ
เนี่ยตักใส่เลย
เปียกว่ะ ไม่หมูแล้วครับนี่มาดูงานเมื่อวานตอนแรกว่าหมูครับ เจอดินล่าง เสียงนิ่มมากปั๊มลมเพราะมากครับแจ๊ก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  โอ้แกหนึ่งพอ
รถใครมาวะ
สัตว์ฟิวไอ้สัตว์
อ้าวรถเป็นรถดังแค่โตมา
<laughs>
นี่ใจเราบอกเราบอกไอ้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 
อือ โอ้
จะลืมจะนับอ่ะ
หัว
แม่เราตลอดเนาะนี่นี่ มาถึงเราตลอดเนาะ
เนาะดูอ่ะตรงนี้ก็เกือบอยู่เมื่อกี้
เนี่ยเตรียม เรียงเนี่ยไอ้จอดในปีคันเฮ
นั่นแหละ <laughs> ต้องเบียดเบียดมาฝั่งนี้นะครับนี่รอยเก่าเขาผมพอดีมาจอดตรงนี้ ฮับนูเตรสิ <laughs> ไปครับเออ ว่าจะหมูไม่หมูแล้วงาน ดินแตกตลอดทางเลยครับถนน ได้เสแจ็คเอาดินมาปูตรงนี้ก่อนเนี่ย เมื่อเช้าก็ไปซื้อสแตนเลสแล้วครับพี่น้องเตรียมทำราวไฟบนครับเดี๋ยวยกอันนี้ไปใส่บนครับแล้วก็ซื้อมิชลินมาแล้วสามตัวเมื่อเช้าแล้วก็ซื้อเหล็กแป๊บคาดเหล็กกลมคาดตัวนี้มาแล้วใส่มิชลินนะครับข้างบนก็ นั่นแหละฝาครอบกระจกก็ได้ที่ซื้อแล้วครับเดี๋ยวซื้อต่อเขาเอา งบน้อยทำเรื่อยๆครับนี่ โหดินมันมันเป็นสมองเร็วมากเลย เอาแต่ใหญ่
พี่ไปไปปิดท้ายไอ้ที่ที่ ที่ที่ผมบอกพี่อ่ะ
อืม
นั่นแหละทบกับพี่แล้วก็ตรงข้ามกันเขาอีกสิบ
มีงานเพิ่มครับเพิ่มเรื่อยๆครับดินทรายนะมีคนอยากได้นะ เฮียก็ เออมาทันช็อตเด็ดพอดีเลย <laughs> เมื่อเช้าเออเดี๋ยวพูดก่อนเมื่อเช้าไปซื้อสแตนเลสมาแล้วครับก็เดี๋ยวเตรียมยกราวนี้ขึ้นไปบนนะครับเดี๋ยวต้อง ตัด เปลี่ยนข้องอข้องอก็ซื้อมาใหม่แล้ว สปอตไลท์สองดวงนี้ยังไม่ได้ซื้อครับ ข้องอซื้อมาใหม่แล้วใช้เหล็กตัวหน้าเดิมผมใช้เหล็กสองนิ้วครับมันอาจจะเล็กแต่ว่าไม่เป็นไรครับ แล้วก็ทำตามงบ เหล็ก สองสแตนเลสสองนิ้วนี่คือ เท่าเอ่อ เท่าม้าขาวเลยครับนี่อันนี้เป็นอันเก่าของม้าขาวนะครับก็เท่ากับม้าขาวเลย อ่ะทำไงต่อเอา <laughs> เออเนาะ <laughs> รถไหมครับโอ้ยงะ <laughs> กลับไปยิบไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ